ก็หลังน้ำท่วมเนาะพอเกิดเหตุการณ์วิกฤตเนี่ยน้ำมันลดลงมาแล้วหลายคนก็คิดว่าเหตุการณ์มันจบเหตุการณ์ยังอีกเยอะมากแล้วก็ยังหนักมาก
คุณดูข้างหลังสิ มันคือขยะที่มาจากทั้งเมืองอ่ะ
มันเหมือนโดนพายุทอร์นาโดอะไรมามันเละแบบ มันหมุนอะไรสักอย่างมาแล้วมันเละไปหมดเลย
นี่มันไม่เรียกว่าบ้านแล้วอ่ะ
ก็บางคนเนี่ยสามารถที่จะรอดพ้นจากเหตุการณ์น้ำท่วมพอกลับมาดูบ้านตัวเองกลับมาดูโรงงานตัวเองกลับมาดูร้านค้าของตัวเองเนี่ย เขาบอกว่าเขาตายดีกว่า
ไม่ได้มันง่ายนะพี่โดนมาทุกรอบอ่ะปีหกสามพี่ก็โดนยิ่งกว่าเริ่มจากศูนย์อีก
ในมุมของเศรษฐกิจก็คือผมว่าเขาต้องการการจุดพลุอะ ถ้า หาดใหญ่ไม่กลับมา ผมว่า ภาคใต้ก็อาจจะไม่กลับมาและประเทศไทย ก็อาจจะไม่กลับมานะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินหาดใหญ่แล้วนะครับก็ผมมาสองบทบาทอันแรกก็คือ มาถ่ายทอดเรื่องราวให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าที่หาดใหญ่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างผมก็ยังไม่เห็นนะแต่ได้ยินว่าก็ยังยังไม่ได้กลับมานะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือมาเซอร์เวย์ ในฐานะที่เป็นคนประสานงานของวอลลุ่มภาคเอกชนก็เดี๋ยวจะไปลองคุยดูว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ออกมาจากสนามบินหาดใหญ่แล้วนะครับก็เป็นที่ที่หนึ่งที่ช่วงที่น้ำท่วมก็ ตรงนี้ไม่ได้โดนน้ำท่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานั้นก็เลยกลายเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวของคนหลายๆคน ผมได้ยินว่าตอนนักข่าวน้องขวัญลงมาของแซนดาร์ดเนี่ยก็ไม่สามารถออกไปได้เลยนะกว่าจะออกไปจากสนามบินได้นะค่อนข้างยากมากเพราะว่าการจราจรหรือว่าเหตุโกลาหลอะไรทำให้มันติดขัดมากนะครับ ก็หลังน้ำท่วมเนาะ พอเกิดเหตุการณ์วิกฤตเนี่ยมันน้ำมันลดลงมาแล้วหลายคนก็คิดว่าเหตุการณ์มันจบนะครับแต่ว่าพี่หนูหลิ่งของมูลนิธิกระจกเงา นะครับก็มามาชวนผมบอกว่า เหตุการณ์ยังอีกเยอะมากแล้วก็ยังหนักมากโดยเฉพาะเรื่องของการฟื้นฟูเมืองนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจฟื้นฟูจิตใจ หลายอย่างมากที่ควรจะลงมา
พอมาหาดใหญ่เป็นยังไงบ้างภาพแรกที่เห็น
เหมือน เหมือนคนเพิ่งพ้นจาก ไอ ซี ยู แต่ยังไม่กลับมา ชีพจรยังกลับมาไม่เต็มที่เลยอยากจะกลับมาแต่ว่ากลับมาไม่ได้ แล้วผมคิดว่าภาพที่เราเห็นจากเมืองอื่นๆนะครับดูข่าวจากกรุงเทพจากอะไร มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดเลยคือคือผมคิดว่า หนักมาก สภาพมันคือเมืองแบบหลังสงครามอะสภาพมันคือเมืองที่แบบ มันเละเทะไปหมดเลยขยะเต็มเมืองคือผมไม่คิดว่าผมจะจะเห็นสภาพนี้ในประเทศไทยเอางี้ละกันแต่ว่านี่มันกลางเมืองนะแล้วนี่คือหาดใหญ่เมืองใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นไม่กี่โซนนะเนี่ย โหดมากเลยอะ
แสดงว่าจริงๆมันเป็นไปอีกไกลเลยใช่ไหมคะ
ไกลนะครับ
แถวนี้มันไม่เห็น
ใช่พี่ไม่มีเลย
มันเหมือนไม่ใช่ประเทศเราอ่ะ
จริงนี่คือใจกลางเมืองนะเว้ย นี่คือประเทศไทยเหรอวะ
อุ้ยไประเบิด
เฮ้ยช็อตไปช็อต
ไปช็อต
ภาพเมื่อกี้คือแบบ มันคือประเทศแบบ failed state อะเข้าใจปะมันคือมันคือภาพแบบที่เราเห็นในหนัง failed state มันคือหนัง หนังภัยพิบัติอะ แบบนั้นเลยอะ
ในระหว่างที่เราไปปฏิบัติหน้าที่ แน่นอนพื้นที่มันมีความแออัดมี มีขยะมีหลายสิ่งมากเลยแต่ซอยมันจะแคบ ดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกคน ปฏิบัติตัวอยู่ในพื้นที่ตามกติกาที่หัวหน้าทีมมอบหมาย แล้วก็
อยู่ที่ วอลลุ่ม ของ มูลนิธิกระจกเงาแล้วนะครับเขามีประชุมกันอยู่ตรงนี้นะครับเขาใช้สถานที่ตรงนี้ชั่วคราวเราก็จะเห็นรถขนของออกพวกของบริจาคอะไรเต็มเลยแล้วก็เห็นพี่ๆมูลนิธิกระจกเงาแล้วเดี๋ยวเรา ลองไปดูว่าเขาคุยอะไรกันนะเพื่อจะได้เรียนรู้แล้วก็เผื่อ เราจะไป support ตรงไหนได้บ้าง ก็ตอนเช้าก็บอกพี่หนูลิงบอกให้มานั่งฟังจะได้เห็นภาพว่าเขาคุยอะไรกันประชุมกันยังไง ก็ผมต้องบอกว่าเป็นการประชุมของภาคประชาสังคมที่ที่ well organized จัดการดีมากก็คือเหมือนประชุมเหมือนในองค์กรผมเลยมีคนประธานนั่งโต๊ะ เอ่อเป็นเหมือน leader คือพี่หนูลิงอ่าวันนี้เป็นยังไงแต่ละเรื่องเรื่องเอ่อน้ำเรื่องของขยะเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ย
มันมีทั้งที่ยังเขาเรียกอะไรเป็นขยะ รอบแรกอยู่เลย มันยังมันยังมีขยะรอบแรกอยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็แต่ว่าตอนนี้เราได้เห็นขยะรอบสอง แล้วมันไม่รู้จะจัดการยังไงแต่ว่าพอไปตักเสร็จสถานการณ์คือพอตักเสร็จปุ๊บมันก็จะมีขยะรอบสามเข้าไปอีก ดังนั้นเวลามันประเมินว่าความสำเร็จอ่ะ เพราะในมุมมองของรัฐเนี่ยเวลาความสำเร็จหมายว่าขับรถไปมันไม่มีขยะเลยอ่ะแต่พอมันมีขยะสักจุดสองจุดปุ๊บมันไอไอความสำเร็จที่มันล่มเลย ซึ่งจริงๆมันเล็กน้อยมากนะไอเนี้ยมันมันเป็นปัญหานี่อยู่
ก็หลักๆเนี่ยผมว่ามันแบ่งเป็นสามเฟสนะครับ
เฟสของการแก้ไขเรื่องของน้ำท่วมช่วยเหลือตอนนั้นมันจบไปแล้วใช่ไหมครับตอนนี้อันแรกก่อนคือฟื้นให้เมืองมัน ยังพอกลับมาได้ ฟื้นชีวิตคน ให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติวันนี้เขายังใช้ชีวิตไม่ปกตินะครับอันที่สองคือฟื้นธุรกิจหรือว่าฟื้นเศรษฐกิจให้มันกลับมานะครับซึ่งอันนี้ก็มีสองอย่างหนึ่งคือ ให้ทุกคนกลับมา restart ก่อนให้ได้นะครับรวมไปถึงทำยังไงให้มันมั่นใจจะลงทุนต่อ ให้มันกลับมานะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยผมว่ามันคือฟื้นเชิงระยะยาวเลยก็คือการเด้งกลับมาแล้วให้ เรียกว่า build back better กลับมาแล้วดีกว่าเดิม
เราจะแบ่งชุด แจกกระสอบให้ชาวบ้านก่อน เพื่อว่าให้ชาวบ้าน เอาขยะในบ้านที่จะเป็นขยะชุดสองเนี่ยไม่ได้กองอยู่หน้าบ้านเอาใส่กระสอบแล้วตั้งไว้หน้าบ้านเราจะยกใส่รถแล้วไปใส่รถหกล้อตามพิกัด
First priority หรือว่าสำคัญที่สุดในตอนนี้เลยคือเรื่องขยะ นะครับเพราะว่าหลายบ้านยังล้างบ้านไม่เสร็จเลย หลายบ้านล้างมากี่วันเนี่ยยังไม่จบเลยไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ด้วยซ้ำกองขยะยังพะเนิน ออกมาขยะทุกประเภทออกมาเพราะนั้นขยะเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก
มูลนิธิกระจกเงาครับ
อ๋อนี่ล้างบ้านอยู่
โอ้แม่ยังล้างอยู่เลย น้ำยงน้ำ น้ำยงน้ำยามีไหมเนี่ย
แล้วเครื่องเครื่องฉีดล่ะเครื่องฉีดน้ำจะได้พ่นเบาแรง เดี๋ยวจะหามาให้นะครับ
อ๋อก็คือกลุ่มนี้ยังไม่ได้ของ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้านหลังไหนครับ หลังนู้นนะ ตรงนี้เคลียร์มากี่วันแล้วครับ หลายวันแล้วนะ
ไปถึงไหนแล้วครับ โอ้ แต่ดูแล้วยังอีกเยอะเลยเหมือนกันนะฮะ แล้วที่บ้านมีขยะอย่างนี้เหมือนกันไหม
เหมือนกันแต่ฝั่งโน้นก็จะเริ่มเกลี้ยงแล้วเพราะมัน
อ๋อแต่ว่าฝั่งเราเก็บไปเกือบหมดแล้ว
ไม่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 เขาตัดเขาแบ่งเขาแบ่งโซนใช่
แล้วก็เลยมาช่วยเก็บอ๋อ เนี่ยครับถ้าถามว่าเมืองจัดการขยะกันยังไงข้างหลังนี่เป็นตัวอย่างเห็นรถแบ็คโฮไหมฮะ คือถ้าเรามาที่เมืองหาดใหญ่ตอนนี้เนี่ยขยะ ล้นเมืองเต็มไปหมดเลย จริงๆเขาบอกเก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าเนื่องจากโดนน้ำท่วมเนี่ยชาวบ้านเขาขยะในบ้านมันเยอะมากแล้วทยอยออกมา แล้วมันลดแบบเนี้ย มันดูเวลาในการทำมันใช้เวลานานมากตักทีละทีแล้วขยะเนี่ยเห็นไหมพี่พี่คนนั้นเพิ่งเขี่ยออกมาน่ะ มันก็เป็นชิ้นเล็กๆอ่ะแล้วมันก็กระจัดกระจายอ่ะ นี่คือความยากลำบากนั้นปัญหาใหญ่ที่สุดในตอนนี้คือปัญหาเรื่องการจัดการขยะ เพราะว่าขยะตามมาด้วยโรคตามมาด้วยความไม่ ไม่สวยงามตามมาด้วยอะไรทุกๆอย่างไปหมดเลยมันดูแล้วมันจิตใจมันห่อเหี่ยว
แต่ตอนนี้พี่หนูหลิ่งก็พยายามจะแก้ปัญหานะครับก็คือเขาจะเอา big bag เหมือนกระสอบทรายอะกระสอบปุ๋ยอะ ให้ชาวบ้านทั้งหมดแล้วก็อาสาสมัครระดมไปช่วยเอาขยะขนเข้าไปใน big bag เพื่อให้อย่างน้อยมันขนง่ายขึ้นคุณจะเอาไอ้นี่ก็ได้รถเข็นเกวียนอะไรอย่างงี้ก็ได้หรืออย่างเงี้ยมันก็จะตักง่ายขึ้น นี่คือปัญหาใหญ่มากเพราะว่ามาทั้งเมืองผมต้องบอกเลยว่ามัน มันน่าเศร้ามากขยะมันเต็มไปหมดแล้วครับถ่ายรูปตรงไหนก็เห็นไปหมด
คุณผู้ชมครับวันที่ผมแล้วก็ทีมงานลงพื้นที่หาดใหญ่คือวันที่ สิบ ธันวาคมครับ จุดหนึ่งที่ช็อกที่สุดก็คือกองขยะขนาดใหญ่บริเวณสะพานดำซึ่งเป็นจุดพักขยะที่เขาเอาขยะทั้งเมืองหาดใหญ่เนี่ยมากองรวมกันอยู่ใจกลางเมืองครับ
นี่คือจุดพักขยะตรงแยกสะพานดำกลางเมืองหาดใหญ่นะครับ จุดนี้ปกติแล้วเนี่ยใช้เป็นที่จัดงานคอนเสิร์ตตลาดนัด คือคุณดูข้างหลังสิ มันคือขยะที่มาจากทั้งเมืองอ่ะที่โดนเรื่องน้ำท่วมเขาบอกเข้ามาวันละ สองพัน ตันออกวันละ สี่พัน ตันเพื่อเอาไปเผาเอาไปจัดการ ดูความสูงของมัน ไม่รู้จะพูดว่าคำว่าอะไรอ่ะมันคือสี่แยกที่มีเนี่ย ที่ล้างรถคอนโดมิเนียมคือมันคือกลางเมืองอ่ะผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนในชีวิตคือจุดขยะใหญ่ขนาดนี้คุณดูตรงมันสุดลูกหูลูกตานะ
จุดนี้ครับจึงเป็นโจทย์เร่งด่วนที่สุดของการฟื้นฟูเมืองครับซึ่งทางจังหวัดและท้องถิ่นก็เร่งช่วยกันใช้เวลาหลังจากนั้นไม่กี่วันครับเคลียร์กองขยะบริเวณนี้ออกจนหมดนะครับ อัปเดตล่าสุดครับเมื่อหลังวันที่ สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นมาครับตอนนี้ก็มีการเคลียร์กองขยะบริเวณนี้จนหมดแล้วนะครับผมให้ดูภาพล่าสุดตรงนี้ให้ดูนะครับ ส่วนขยะจากทั่วเมืองที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็จะถูกนำไปยังจุดพักแห่งใหม่แต่ว่า ยังมีโจทย์อื่นๆอีกมากมายครับสิ่งที่จะตามมาหลังขยะถูกเคลียร์ออกไปก็คือฝุ่นครับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรง นี่คือสิ่งที่คนหาดใหญ่กำลังเผชิญอยู่ครับ อันที่สองคือกลุ่มเปราะบางอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมีหลายกลุ่มที่อาจจะกลับมาแล้วเริ่มเปิดร้านอาหารแต่ในบางจุดที่น้ำก็อาจจะไม่ได้ท่วมหนัก แต่ว่ายังมีกลุ่มเปราะบางอีกจำนวนมากมหาศาลซึ่งผมว่านี่มันเป็นสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนประเทศไทยนะครับว่าเราเป็นสังคมสูงวัย
โอ้ตู้เย็นนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยังซักอยู่เลยเหรอ
ครับผม
ยังซักตัวจำได้นี่นี่นี่แต่นะโอ้ต้องมาบอกแล้วครับ
คือคนแรงงานอย่างผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ออกไปทำงานที่อื่นเนาะไปกรุงเทพหรืออะไร แต่เหลือเนี่ยผู้สูงวัยแล้วก็คนที่เปราะบาง รายได้หาเช้ากินค่ำไม่มีเงินเนี่ย โอ้โหอันนี้คือหนักเลย ภาพหนึ่งก็คือภาพที่ผมลงไปเดินในชุมชนนะครับที่เป็นชุมชนเปราะบางมากๆริมทางรถไฟเนี่ย ก็ พี่คนหนึ่งเขาก็พาไปให้ดู เขาชี้ให้ผมเห็นว่าเนี่ยบ้านคนผมก็บอกนี่มันไม่ใช่บ้านคนนี่มันเต็นท์
ตรงนี้มันอยู่ได้หรอ ก็คือก่อนอันนี้ก็อยู่กันอย่างนี้อยู่แล้ว มีเยอะใช่ไหมครับกี่หลังนี่ อ๋อเหรอ เขาก็มาสร้างกันตรงเนี้ยเหรอ อุ้ยนี่มีคนอยู่ด้วย
มี
นี่มันไม่เรียกว่าบ้านหรอ
พี่ อ๋อมาแล้วนี่ไง พี่เคนมาแล้ว
โอ้
บ้านตรงไหนที่พัง
ด้านหลังนี่ครับ
บ้านหลังไหน
อยู่กองไม้นี่เห็นไหมเนี่ย
เหรอ
คือ มันเหมือนโดนพายุทอร์นาโดอะไรมามันเละแบบ มันหมุนอะไรมันสักอย่างมาแล้วมันเละไปหมดเลยมันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนมันไม่รู้จะเริ่มเก็บยังไงมันมัน มันปล่อยไว้เขาก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงก็ย้ายครอบครัวทั้งลูกทั้งภรรยา มาทำ shelter เล็กๆอย่าเรียกว่าเต็นท์เลยเพราะยังไม่ใช่เต็นท์เอาผ้าใบมากางเอาหินมาวาง นอนตรงนั้น
แต่อันนี้คือชั่วคราวเอามาอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะมันไม่รู้จะยังไงต่อใช่ไหม
ครับมาทำชั่วคราว ครับผม
เหรอ
แล้วก็นอนตรงเนี้ยเหรอฮะ
แล้ว
ครับนอนกันอยู่ตรงนี้
โอ้
แล้วมีหม้อหุงข้าวไหมน่ะไม่มี
ก็ก่อไฟ
ก่อไฟเหรอเตาแก๊สไม่มีเหรอ
ไป
ก็ไม่มี
แล้วเตียงนอนอะไรไม่มีเลย
นี่แล้วก็มีที่เสือนอนแล้วกัน
แล้วตอนท่วมลุงอยู่ตรงไหนอะ
ก็นั่งดูกันอยู่บนรางรถไฟนี่แหละครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม ไอ้ที่โบกี้มันมาที่เขาบอกคือตรงนี้ใช่ไหม
ก็คือมันไม่ไหวแล้วก็เลยต้อง ไป
ไป
ก็คือต้องไปอาศัยเพื่อนที่
ครับ
อาศัยเดินเดินไปอาศัยบ้านเพื่อนที่นู่นเลยครับ
โอ้
ที่มาพอไปถึงก็ โชคเข้าข้างอาศัยนั่งบนหลังคาบ้านเพื่อนกันหลังคาบ้านเพื่อนก็พังพอดี
อ๋อ โอ้
ก็เลยพอดีรถพอดีโบกี้รถไฟมาพอดี
ก็เลยขึ้นไปอยู่บนโบกี้
ครับ
อยู่กันกี่คนนะบนโบกี้เยอะเลย
ตอนแรกขึ้นไปสามคนผมแฟนแล้วก็ลูก พอตอนเช้ามาก็เป็นร้อยเลยครับ
โอ้อยู่กี่วันนะบนโบกี้อะ
โอ้เจ็ดวันแปดวัน
เจ็ดวันเนาะมันไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ
ครับมันไม่มีอะไรก็เลย
ใช่
จำเป็น
คือมันเป็นชุมชนแออัดอยู่แล้วอ่ะ คือพื้นฐานชีวิตอะไรเขาก็ก็ยากอยู่แล้วเนาะเปราะบางอยู่แล้วใช่ไหมครับ เอ่อพอมันโดนไปอีกเนี่ยก็ โหหนักเลยอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง หนักสุดแล้วมั้ง นี่ผมออกมานิดนึงแล้วเนี่ยดูสิทุกคนยัง ก็ทำมากี่วันแล้วผมก็ไม่รู้นะ ไอ้ที่บอกว่าทำไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ ต้องมาดูตรงนี้นะ ยังยังอีกเยอะนะครับเอาสำหรับคนนอกอย่างเราดูแล้วเนี่ยยังท้อเลยนะ ถ้าเป็นบ้านผมผมไม่รู้จะเริ่มยังไงผมเลยเข้าใจบางคนคือคือล้มทั้งเป็นล้มทั้งยืนอ่ะ คือเห็นอย่างนี้ทุกวันมันโอ้โห ต้องยอมใจทุกคนนะทุกคนคือ หัวใจคือสุดยอด
ทุกท่านครับถ้าทุกท่านมีของ ยกตัวอย่างเอาง่ายที่สุด เตียงนะครับฟูก ตอนนี้ทุกคนไม่มีหลายคนไม่มีที่นอนนะนอนพื้น มุ้งนะครับอุปกรณ์ที่แค่นอน ยังขาดอีกมหาศาลเรื่องของเครื่องครัวนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าถามทุกบ้านทุกบ้านต้องการเตาหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวแบบ หนึ่งจุดห้า สอง ลิตรอะไรแล้วแต่เอามาให้หมดเครื่องครัวเตาแก๊สเตาแก๊สแบบไหนก็ได้พวกนี้มัน มันยังต้องการโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเนี่ยผมบอกเนี่ยมหาศาลคุณลองคิดภาพว่าคุณตื่นมาแล้ว คุณไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มต้นจากชีวิตยังไงนี่คือของจริงเพราะฉะนั้นบริจาคยังได้อีกเยอะมากๆนะครับแล้วก็ก้อนก้อนที่สามที่ต้องการมากที่สุดจริงๆแล้วผมก็ได้เจออยู่บ้าง ก็คือช่างครับคือตั้งแต่มอเตอร์ไซค์เลยนะคือมอเตอร์ไซค์ยังกลับมาไม่ได้คุณก็ใช้ชีวิตไม่ได้ตั้งแต่เรื่องของประตูหน้าต่างเอามาให้หมดทุกไซส์เพราะฉะนั้นใครทำวัสดุก่อสร้างอะไรรวมตัวกันเลยครับแล้วส่งมา ระยะของฟื้นเศรษฐกิจธุรกิจเนี่ยก็ได้ไปทั้งตลาดกิมหยงเนาะไปเจอผู้ประกอบการรายเล็กจริงๆ
ใส่เล่นๆได้ ใช่ค่ะ
ผมเคยมาเมื่อหลายปีก่อนนี่คือแบบคึกคักมากขนมนมเนย
ไม่มีอะไรเหลือสักอย่างแล้วเพราะว่าถ้าไม่ได้ขายก็ไม่รู้อะไร
โอ้ อ่ะอุดหนุนอุดหนุนอุดหนุน
เอาไหมเอาไหม
เอาเอาเอาอะไรก็ได้มาเลยฮะ
ก็บางคนเนี่ย สามารถที่จะรอดพ้นจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับก็คือไม่ไม่ได้เสียชีวิตนะครับรอดมาได้ พอกลับมาดูบ้านตัวเองกลับมาดูโรงงานตัวเองกลับมาดูร้านค้าของตัวเองเนี่ย เขาบอกว่าเขาตายดีกว่า
โหนี่ทุกคนยังเก็บกวาดอะไรอยู่เลยอะ น้ำยังขังอยู่เลยดิดูสิเนี่ย เข้ามาคือฝุ่นกลิ่นสีแรงมาก
ถ้าเป็นรูปธรรมสุดก็คือวันนี้ เขาต้องการอุปกรณ์ไม่ใช่ยังชีพอย่างเดียวแต่เป็นอุปกรณ์ที่กลับมา restart การที่มาประกอบการได้โดยเฉพาะร้านเล็กๆร้านอาหารร้านขายของในตลาดกิมหยงอะไรตั้งหลายแหล่เนี่ยเขาต้องการอะไรเช่นคุณไปร้านอาหารคุณอยากได้อะไรล่ะคุณอยากได้มอไซค์ที่กลับมาเพื่อเอาไปรับส่งของของสด คุณอยากได้กระทะใช่ไหมเอามาผัดกับข้าวคือคุณอยากได้แบบนั้นนะเพื่อให้คุณกลับมาทำในสิ่งที่คุณถนัด ซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับว่ามันมันมันไม่พอนะครับแล้วก็ผมเห็นช่องว่างตรงนี้จริงๆคือภาคธุรกิจบอกเลยว่า มันไม่มี อย่างน้อยหนึ่งเงิน ขอเลยนะครับหลายรายบอกขอซอฟท์โลนอย่าไล่ยาวหนึ่งปีไม่มีดอกได้ไหมอะไรเงี้ย
แล้วพวกมาตรการความช่วยเหลือภาครัฐเราได้ เงินเยียวยาอะไร
เงินเยียวยาเก้าพันนั้นได้แล้ว
เก้าพันได้แล้ว
ซื้อหลอดไฟเป็นระบบไฟนี่ก็หมื่นกว่าบาทสองหมื่นนั้นไม่รวมค่าช่างทีนะ
โอ้
ที่มาทำไม่ก่อนหรอกเพราะว่าถ้าหลังจากนี้มันก็ เราก็ต้องรอดูหลายๆอย่างอ่ะ เงินก็คือสำคัญ เวลา แล้ว ลูกค้าเราก็ไม่รู้นะว่ามันต่อไปมันจะยังไงอีกอ่ะ
อืม
ไม่ได้มันง่ายนะพี่โดนมาทุกรอบอ่ะปีหกสามพี่ก็โดนยิ่งกว่าเริ่มจากศูนย์อีกอ่ะอยากเปิดเร็วๆเลยแต่ว่ามัน
หลักแม่ค้า
ไม่รู้มันจะ หลายอย่าง เงินก็ด้วยแล้วก็ของด้วย
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากและต้องโฟกัสอย่างจริงจังหลังจากนี้ควบคู่ไปกับการเคลียร์เมืองและการฟื้นฟูระยะยาวก็คือเรื่องของเศรษฐกิจครับซึ่งผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือว่ากกร.ในฐานะตัวแทนภาคธุรกิจของหาดใหญ่ก็มีแนวคิดและข้อเสนอหลากหลายที่หวังว่าจะทำให้เศรษฐกิจหาดใหญ่กลับมายืนได้อีกครั้งครับ ซึ่งมันมีไอเดียหลายไอเดียเช่น เป็นไปได้ไหมมีรายใหญ่ช่วยรายเล็กนะเช่นสมมติวัตถุดิบอาหารเนี่ยเราก็รู้กันอยู่วัตถุดิบ พวกที่จะกลับมาได้เนี่ย ให้ ไม่ต้องบริจาคก็ได้ให้ส่วนลด คือคุณช่วยเขาได้ไหมที่จะ matching กันนะครับร้านค้าขาค้าปลีกต่างๆเนี่ยมา matching กับผู้ประกอบการแต่ละ sector ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ให้ส่วนลดพิเศษอะไรต่างๆเพราะบางทีเนี่ยสมมติว่าไปจัดไกลมากสมมติไปจัดร้านขายวัสดุก่อสร้างที่หนึ่งที่ออกไปชาวบ้านไม่รู้ ผู้ประกอบการรายย่อยไม่รู้ นะครับขับรถออกไปแล้วขนกลับมาเหรอเขาขอเป็นจุดๆได้ไหมเป็น pop-up อะเป็นจุดๆแต่ละชุมชนแต่ละที่สิบจุดในเมืองทุกคนอยากได้วัสดุก่อสร้างตรงนี้อะไรไปตรงนี้ สินค้าอาหารบริการไปตรงนี้เพราะเขาอยากให้เมืองกลับมาให้เร็วที่สุด
คือเราอยากให้ธุรกิจทุกภาคส่วนเนี้ยลุกขึ้นยืนแต่เราขอดอกจันไว้ว่า ขอ magnet ก่อน ทำให้หาดใหญ่มันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวมาโรงแรมก็จะได้ขายห้องได้นะครับร้านอาหารก็ ก็ก็จะเป็นห่วงโซ่อุปทานไป
อีกอันนึงในมุมของเศรษฐกิจก็คือ ผมว่าเขาต้องการการจุดพลุอ่ะ ซึ่งเขาตั้งเป้ากันก็คือเป้าแรกคือปีใหม่อย่างน้อยให้คนกลับมาเที่ยว ปีปีหนึ่งเนี่ยหาดใหญ่มีนักท่องเที่ยวสี่ล้านคนจากมาเลเซียมาจับจ่ายใช้สอย วันนี้คือศูนย์ เราไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่ผมว่าอันเนี้ย ต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับเขาก็ตั้งเป้ากันว่าจะมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์อีกเฟสหนึ่งก็คือเพราะน่าจะพร้อมระดับหนึ่ง ก็จะเป็นช่วงตรุษจีน
บรรยากาศวันไหว้ตรุษจีนหาดใหญ่ก็คึกคักนะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวจีนจากมาเลเซียค่ะ ก็เดินทางมาไหว้เทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะไม่ขาดสายเลยค่ะ
ซึ่งบางคนคิดไปถึงเขาแบบทำให้มันใหม่เลยได้ไหม เป็นแบบไหนไหนกลับมาแล้วกลับให้ดีกว่าเดิมเลย Creative Economy อยากจะได้ Soft Power อะไรคือ Create กันใหม่เลย สรุปที่สุดเนี่ยที่เขาต้องการมากที่สุดในตอนนี้หนึ่งคือเขาต้องการความมั่นใจว่าเขาอะ เขาจะกลับมาดีไหม ภาครัฐจะ support เต็มที่มีคนภาคเอกชนรายใหญ่จะ support หรือพวกเราที่ฟังอยู่ จะช่วยลงมาจับจ่ายใช้สอยในช่วงที่เขาพร้อมแล้วจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจจนไปถึงเรื่องของการเตือนภัยภัยพิบัติในครั้งหน้าเพราะลงทุนไปแล้วเกิดปีหน้าท่วมอีกก็ไม่อยากจะกลับมาคือมีผู้ประกอบการหลายรายบอกว่าเพื่อนเขาหลายคนก็บอกว่า เขาไม่กลับมาแล้วดีกว่าบางคนย้ายออกไปเลยดีกว่าไปอยู่ถ้าเขามีทางเลือกไปอยู่เมืองอื่นเลยที่มันปลอดภัยกว่า ที่มันไม่จำเป็นต้องมาเสี่ยงแบบนี้ เพราะบางทีเจอน้ำท่วมมาสามครั้งแล้วเขาไม่อยากเจออีกอย่างนี้เป็นต้น
จากที่มาวันนี้แล้วหลังจากนี้ค่ะ พี่เคนจะทำอะไรต่อ
ก็ก็คงทำ ในแง่ของสื่อก่อนนะครับก็คงจะทำต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมงานลงมาทำพื้นที่เพราะว่ามันยังมีอีกหลายเฟส เอาง่ายๆก็คือไม่อยากให้ตรงนี้เรื่องนี้มันเงียบไปแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นโมเดลที่ควรจะต่อยอดไปกับเมืองอื่นๆเพราะว่าผมคิดว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก แล้วก็ ระดมความช่วยเหลือทั้งหมดสื่อทำได้ก็คือ <laughs> เขาบอกว่าไม่ได้ต้องการแค่การกระพือออกไปต้องการลำโพง ต้องการลำโพงเสียงดังที่สุดเลยแหละออกไปให้ได้ที่สุดซึ่งนี่ก็หน้าที่ผมเนาะแล้วก็ พี่เต๋าณัฐฐาคุณเอกธนกรคุณอ๊อฟปรุมากันหมดระดมกันมาเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็สำนักข่าวเล็กๆคนไม่ได้เยอะแล้วก็สรรพกำลังไม่ได้มีมากแต่เราก็พอที่จะเห็นว่าเราทำอะไรได้บ้างอันนี้ก็จะพยายามทำต่อไปแล้วก็ อันที่สองก็สิ่งที่จะทำคือภาคธุรกิจหรือการฟื้นฟูเศรษฐกิจก็เริ่มจาก restart ก่อนเดี๋ยวผมจะลองไปหาช่องทางทั้งจากภาครัฐจากส่วนกลางว่าเขาทำอะไรไปแล้วบ้างหรือมันมันมันตกลงตรงไหน กับภาคเอกชนรายใหญ่และกับส่วนที่เป็นท้องที่ที่นี่พวกกกลเนี่ยเดี๋ยวลองลิงก์กันสักรอบหนึ่งให้เขาไปคุยกันเราก็ทำได้แค่นี้นะเนาะคือลิงก์ให้เขาคุยกันแล้วก็อันสุดท้ายก็คือระยะยาว ก็คงต้องกลับมานะครับในแง่ของการทำให้เมืองนี้มันกลับมา มีชีวิตชีวาให้ได้นะครับผมว่าถ้าทุกคนมา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับอย่างที่ผมบอกว่า วันนี้กำลังใจสำคัญที่สุดถ้า หาดใหญ่ไม่กลับมา ผมว่า ภาคใต้ก็อาจจะไม่กลับมาและประเทศไทย ก็อาจจะไม่กลับมานะมันเป็นขนาดนั้นเลย
เนี่ยคำนี้ต้องการมากเลย
เอาไปเลย ขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ